สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมหวยป่าวัด หวยดังวัดป่าครับผมโทษทีเข้าตัวเลขวิ่งนะ วิ่งเก้าแต่ไปบนให้วิ่งล่างนะ ถือว่า ผิดนะ ก็มาดูงวดหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดหวยดังวัดป่าเลขตารางมีหนึ่งมีเจ็ด มีสี่มีแปดมีเก้ามีศูนย์นะ วิ่งบน เจ็ดนะ สามตัวจับให้สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดนะครับโทษทีสี่แปดเจ็ด สี่เก้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดนะครับผม วิ่งล่างมีเก้านะ จับคู่ให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเก้านะ ใครมีอะไรโทรสงสัยอะไรก็โทรไปสอบถามท่านได้นะ ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง เก้านะครับผม ก็เสียดายมากนะ หมดก่อนก็ เก้ามาแล้วนะแต่จับคู่ให้ไม่ถูก ก็แก้มือนะครับขอโทษขออภัยแทนปู่ด้วยเด้อ เลขคำนวณนะมีเข้ามีหลุด ครับผมคำเตือนคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจหาตัวเลขมานำเสนอนะ ทางช่องก็สัญญาว่าจะหาสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รวยกันแน่นะครับผม ติดตามไว้ดีๆนะครับผม ครับ ใครดูคลิปนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด ถูกรางวัลใหญ่เด้อหกล้านสิบสองล้านยี่สิบสี่ล้านสามสิบล้านด้วยเถิด สาธุสาธุ สวัสดีครับ